สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับยุอีกเหมือนเดิมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเล่าเรื่องดวงเนาะตอนนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่าเรื่องดวงของปีต่อไปนะคะก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้นะคะก็จะเป็น ราศีแรกนะคะคือราศีเมษนะคะ เราจะมาเล่าเรื่องของดวงของคนที่เกิดราศีเมษกันนะคะว่าดวงของ ทุกๆท่านที่เกิดในราศีเมษนั้นเป็นอย่างไรค่ะ ราศีเมษนะคะก็คือบุคคลที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ ภาพรวมเนี่ยนะคะดวงรายปีนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ชาวราศีเมษนะคะจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกน้อยๆนิดหน่อยนะคะ เป็นอาการที่เกิดขึ้นเพราะว่าคิดเองแล้วก็นอยเองนั่นเองนะคะ แต่ก็จะหายได้เองค่ะ เป็นปีนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะคะ แล้วก็การเดินทาง ทำให้ตัวเองสุขสบาย มีความสุขกับสิ่งที่ตนเองชอบ เป็นปีที่มีโอกาสพบปะผู้คนเพื่อคุยเรื่องงาน หรือทำธุรกิจร่วมกันก็อาจเป็นได้นะคะ แต่ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งค่ะ แล้วก็อย่าขี้เกียจจนติดสบายเกินไปนะคะ เรามาดูเรื่องแรกนะคะ เรื่องการเงินของชาวราศีเมษกันค่ะ ชาวราศีเมษนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระวังเรื่องเงินจะไหลออกเยอะมาก มีโอกาส จะได้ใช้เงินเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ ไปคอนเสิร์ต ใส่ซองงานแต่ง ค่าปาร์ตี้ งานรื่นเริงต่างๆ ซื้อของที่ทำให้ชีวิตสบายขึ้น เปย์คนที่ถูกใจ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ ตกแต่งบ้านเป็นต้นนะคะ หากจะลงทุนในปีนี้นะคะ แนะนำไปซื้อที่ดินนะคะ สินทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ หรือการลงทุนในหุ้นบริษัทใหญ่ๆ โชคลาภราศีเมษนะคะ ก็จะมาจากการทำงานนั่นเองค่ะ โรงแรงทำเพื่อให้ได้มานะคะ หรือขายที่ดินได้เงินก้อน ถ้าซื้อหวยจะไม่ค่อยถูกค่ะ เรื่องต่อมาเรื่องที่สองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ การงานชาวราศีเมษนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหนื่อยนะคะ แต่ต้องสู้ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ๆ หรือการประชุมขึ้นบ่อยๆนะคะ คุยงานกับคนหลากหลาย หัวหน้าก็จะพอพึ่งพาได้เช่นกัน แต่ชอบไม่นั่งอยู่กับโต๊ะ ชอบหายตัวไปทำธุระของตนเองนะคะ แต่เพื่อนร่วมงานเนี่ยก็รู้สึกว่าจะโอเค พร้อมสู้กับเรานะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือนขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพนะคะของชาวราศีเมษ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ระวังการลื่นล้มนะคะ เพราะเดินไม่ค่อยระวังเดินเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะ มีอาการปวดท้องจากการกินอาหาร มากเกินไปหรือเครียดลงกระเพาะได้นะคะ ขับรถไม่ต้องรีบค่ะ ใจเย็นๆ ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้ลงไปทะเลาะกับคู่กรณีได้เลยนะคะ กลางถนนโดยถ่ายคลิปลงโซเชียลกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะจ๊ะ มาถึงเรื่องราวของความรักของชาวราศีเมษนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนโสดนะ อย่าจมปักกับอดีตที่ไม่ดีนะคะ เพราะจะมีคนอายุมากกว่าที่จะเป็นสายเปย์เข้ามานั่นเอง เอาเอาเอา แต่ดูเหมือนว่าคุณนี่นะคะ จะไม่พร้อมมีความรักสักเท่าไหร่นะคะ มัวแต่สนใจเรื่องงานนั่นเอง เงยหน้ามองคนรอบข้างบ้างนะคะ จะได้มีแฟนสักทีนะคะ และใครที่รอแฟนเก่าอยู่ มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ ใครที่มีคนคุยก็จะมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ สำหรับคนที่มีคู่ก็ต้องควรระวังทะเลาะกันเรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันค่ะ มีโอกาสได้คุยกับ คุยกันนะคะ มีโอกาสได้คุยกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์จากแฟนเป็นสามีภรรยานะคะ จะมีการมั่นหมายแต่งงาน ได้ไปฮันนีมูน หากก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหองระแหง ถ้าเลิกทะเลาะกันแรงๆ ยอมได้ก็ยอมกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวเล่าเรื่องของดวงราศีเมษนะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นชาวราศีเมษนะคะ เป็นชาวราศีแรกที่ยุได้เอามาเล่าเนาะ เรารู้ก่อนเราก็ยิ่งได้เปรียบนะคะ ถือว่าเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตก็แล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยุก็ขอให้ทุกคนนั้น ที่เกิดราศีเมษนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ถ้าใครเข้ามาฟังคลิปนี้แล้ว ยุขอ นิดเดียวค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มีคอมเมนต์ใดๆที่ จะติติงหรือว่าจะคอมเมนต์ได้ ก็เชิญสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดยุว่างอยู่ก็จะเข้ามาตอบคอมเมนต์ทุกคนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าใคร กลัวที่จะพลาดคลิปเรื่องราวดีๆต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สำหรับวันนี้ยุก็ต้องลาทุกคนไปก่อน สำหรับช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ